เฮ้ย
อุ้ยใครบ้างอ่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment ค่ะ
The Moment ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
Teaser Y-Destiny ค่ะ
หรือเป็นที่พรหมลิขิตจ้า ซึ่งเป็นตัวอย่างเนาะ
เย่ ใช่ซึ่งถ้าคร่าวๆก็จะมีแบบเรื่องราวเจ็ดวัน
ใช่
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่
yes อืม
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในตัวอย่างเรื่องนี้จะมีอะไรบ้าง โอเคไป
ไป เอาไป
เสียงมันเปิดเปิดขวด
ไม่ ฟองแตก ฟองแบบป๊อก
อะไร เฮ้ย
อุ้ยใครบ้างอ่ะ อุ้ย
อืม
พี่ทะเล
โหลไอ้ซันเป็นไงบ้างวะบอลคู่เนี้ย
นิสัยตาม
อุ้ยไอซัน
หลายเด้งเลยดิมึง
หลายเด้งเหี้ยอะไรวะ
ตามวันเกิด
หมดตูดเลยเนี่ยไอ้สัตว์
อุ้ย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
คืองี้เว้ย
ชอบเสียง
ชอบเสี่ยงดวง
กูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อยอ่ะคือกูไปรับงานสอนมาแล้วเสือกลืมดูตารางติวเตอร์เงินดีนะเว้ย
ถ้าใช่กูสอนไอ้เนี่ย กูไม่สอนเว้ย
เฮ้ย
อืม
งั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้
อย่างน่ารักเลย
อ่อยวะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้มันตั้งแต่กลับจากร้านเหล้ากูเห็นมึงยิ้มไม่หยุดเลย
อ่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์ไอ้มัง
พี่เคยรู้สึกเหมือนโดนสะกดปะเวลาเจอคนที่ใช่อ่ะ
เชื่อในรักแท้
เฮ้ย
เขินจัง
อะไรกันครับเนี่ย
กูขอเตือนมึงนะเว้ยถ้ามึงไม่อยากเสียใจอ่ะอย่าเล่นกับไฟ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก
โอ้โหมัน
ผมก็แค่ปลื้มพี่เขาอะ
อุ้ย
อืม
น้องมันใส่ชุดนี้ก็น่ารักดีนะคะ
โอ้ย
ต้องชมขนาดนี้ป้า
มึงบิดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรของมึงไว้ทิว เอาดิ
ไอทิว
มึงกับกูอะแล่นคนละมัด กูไม่สนนะ กูจะต้องกลับบ้าน
อุ้ย
วันอังคารไม่ยอมใคร
ไอ้ทิว จะเป็นโค้ชอะมึงต้องใจเย็นกว่านี้ นี่คือกฎข้อแรกของมึง มึงป่วยจริงปะวะ มึงเป็นผู้ช่วยโค้ชไม่ใช่เหรอ มึงหัดเชื่อใจคนอื่นบ้างดิ
ไม่ยอมใครโอ้ยแมลงสาบ
แมลงสาบ
เดี๋ยว การกอดมันช่วยให้แมลงสาบหายไปไม่จริงลูก
ทำไมตัวมึงร้อนจังวะไอ้ทิว
โอ้
วันเนี้ยกูว่ากูไม่น่าไหวว่ะ เดี๋ยวกูไปเอายามาให้มึงกินเว้ย
โอ้ my god
ทำไมมึงดูแลกูดีจังวะ ก็กูเป็นห่วงมึงนี่หว่า
เออ
ว้า อุ๊บ
พี่พุทธ
พี่พูดละ
เมื่อคืนไม่กลับห้องอ่ะไปนอนไหนมา
อันนี้วันจันทร์เจ้าชูขั้น
เจ้าชู้ขั้น
ไปนอนกับพวกเด็กๆเก่ากูอะ
เทพ
กูอยากลอง feel แบบคนเป็นแฟนกันน่ะเขาทำกันยังไงวะ ได้ดิ
อืมเสียง
เดี๋ยวกูจัดให้
โอ้
เสียง
เจ้าชู้จัด
ดู
วันพุธ
วันพฤหัสแล้วปะ
เอ๊ะ
วันครู
ทำไมวันนี้มันเงียบจังวะกูเลี้ยงผีอ่ะมึงหลอกกูวะเนี่ย
วันครูปะมีสัมผัสพิเศษ
นายเป็นผีเหรอ
เป็นแฟนกับผีเหรอ
ใช่เราเป็นผี เรามาขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยอย่าเอาเราไปเป็นตัวตายตัวแทนนะ
เรามาดีจริงๆ ไม่ต้องห่วงนะ
โอ้โห
คนที่เจอได้อะ
หลอนทั้งวง
มันต้องเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างสื่อถึงกัน
โอ้ยหัวใจเหรอ
เอ้าสรุปวันพฤหัส
นายชื่ออะไรเหรอ
รหัส
เราชื่อเติร์ดอะ
Thursday
<laughs> เราชอบชื่อนี้
เจอ
ชอบชอบ
เอ๊ะ
เราชื่อ เอ่อ
จำไม่ได้
ลืมดิ
ไม่รู้ว่า
เพราะคนตายจะโดน
นายตั้งให้หน่อยดิ
กูดไหม เผื่อดีผีดี
เดย์ไง
ไปมาสุกอะ
ชื่อเดย์
อีเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
ฮะ
สงสัยอีจะคิดถึงนาที
วันศุกร์
จมอยู่กับอดีตอ้ายคนนั้นทะเล
จมอยู่กับอดีต
เราคิดถึงทีอะ หนุ่มเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหม หนุ่มอาจจะได้เจอหน้าเขาอีกครั้งก็ได้นะ มันไม่มีจริงหรอกลุง
โอ้ยดราม่า
ปาฏิหาริย์ที่ว่าอะไรนั่น
ทะเล
รักเดียวใจเดียวมากเลยอ่ะหนูรักเดียวใจเดียวมากเลยลูก
ทีรักเฮ้ย
กลับมาแล้ว
อ้าวคนนี้
อ้าว
ไอ้สุขต่อจากนี้ไปเฮียขอเป็นคนดูแลมึงได้ป่าวะ
อ้าว
เฮียโอเคเหรอครับ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้
อุ้ยน่ารัก
อู้ Oops ไม่จมแล้วกูลอยแล้วอดีตกูอะอุ้ยมีรอยสักด้วย
อันนี้วันอะไรวะวันเสาร์เหรอศุกร์เสาร์
คือ
อาทิตย์ไปแล้ว
ผมหาคนชื่อโชคอะครับ
มหาลัยแถวนี้วะ
เจ้าเสน่ห์
เจ้าเสน่ห์
ก็สีม่วง
Yesterday, I was just a kid. And now, I'm eighteen years old. I'm so confused.
Sat Are you okay?
Sad
I'm very serious. I can't remember a thing.
You come here for reminding?
Can you do that?
I will try.
สิ่งที่เราขอเป็นจริงทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เราสิบแปดดังที่สุดฮอตที่สุด ความฝันเราเป็นจริงทุกอย่างเลยอะ
ยังมีความจริงอีกอย่าง ที่นายอาจจะลืมไปแล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะ
อีหยังวะ
และที่สำคัญ
มึงเชื่อเรื่องพรหมลิขิต
มึงเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า
มันเหงาอยากรู้ต้องท
วิครูพี่ซัน
คุณพี่ซัน
ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาให้ฉันไม่เหงา
แม็กซ์
นัดนะ
ช่วยทำให้ฉัน
นัดหน้าคุ้นๆมากเลยเหมือนมาจากเรื่อง
ความรัก
โฮรุเพิร์สที
กู
เล่ทะเลเว้ย
พี่ยูนโอ้ยพี่พอดจับ
ต้น
คนเลยชื่อจับสุดยอดโอ้ my god
Y-Destiny หรือเป็นที่พรหมลิขิต
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เรานะคะ
ค่ะทุกคน
ได้ไปดูตัวอย่างเนาะ Y Destiny หรือเป็นที่พรหมลิขิต
เออ ใช่ ผมคิดใช่
เราก็ได้รู้สึกว่าเราได้รู้ว่าแต่ละวันมันมีนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อคู่ที่เราชอบอ่ะพูดขอพูดชื่อที่เราชอบก่อน
อย่างไรเออ แต่แต่แต่ก่อนที่จะพูดเราอยากพูดว่านิสัยของแต่ละวันน่ะบางตำราเขาก็ว่าวันจันทร์เจ้าชู้แต่บางตำราก็มันก็หยิบมาเป็นข้อๆแล้วกันเนาะแล้วกระจายตัวไปอ่ะอ่ะเจนต่อ
อืม ก็ อ่า ใช่ ก็คือแล้วแต่เขาจะยึดตำราไหนอันนี้เขาอาจจะยึดตำราที่เราไม่ได้อ่านก็ได้เราอย่าไป
<laughs> ต่อ ใช่ใช่ตำรา ใช่ใช่ใช่
discredit เขาขนาดนั้นเข้าใจไหม
โอเค ไปก็แบบเออ
แต่คู่ที่ฉันชอบ
อืม
ฉันชอบคู่วันอังคาร
อ่ะ
มันดุเดือดมากแลกกันคนละหมัดปะล่ะเออ
เออ เอ อ
มึงจะป่วยได้ยังไงมึงต้องมึงเป็นผู้ช่วยนะมึงต้องแข็งแรงคือไม่มีความอ่อนโยนใดๆแต่ว่าพอถึงเอ่อพอถึงคราวที่เป็นจริงๆอ่ะเขาก็มีความอบอุ่นของเขา
แรง เออ เปิด ก็อ่อนโยน ชอบชอบเนาะ
กับอีกคู่หนึ่ง
อันนี้คู่ตามวัน
อ่าคู่ตามวันคู่ตามวันก็คือวัน
คู่ตามวันที่ ที่เกิดของ
ที่เกิดก็คือวันพุธ
อ่า
คือเขาบอกว่าวันพุธอ่ะเป็นวันแบบเจ้าชู้แบบ
อยู่ ก็คือ
ฉันอยากรู้ว่า feel ที่แบบเป็นแฟนกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เรา ใจเออแล้วก็มีเสียงหอบกระหาย
แล้วก็แบบว่า ได้กูจะทำให้มึงดูโอ้ my god แรงมากทุกคนแต่ความจริงอ่ะคนเกิดวันพุธบางคนก็ใสๆก็มี
<laughs> แซ่บเบอร์แปด ก็ อ๋อเช่นมึงเหรอ
อย่างดิฉันเป็นต้นเรียบร้อยพูดน้อยต่อยหนักอะไรอย่างงี้
ใช่เหรอเจน
<laughs> ใช่
เรามาเป็นสโลแกนเลยเหรอ
ใช่
โอเคก็สำหรับเราเราชอบคู่ของเลทะเล
อ่า อ่า
อ่าคู่กับหยุ่นอะไรเงี้ยเออฉันชอบฉันว่าแบบส่วนคนวันศุกร์เนี่ยแบบว่าไม่ลืมแบบอยู่กับอดีตอันนี้ฉันไม่รู้แล้วก็มีคนเกิดวันศุกร์ที่ใกล้เคียงก็ไม่เห็นมันจะยึดติดกับอดีตใดๆเลยมาเล่นแต่เกมนั่นก็คือน้องกุยนั่นเอง
เออเออ บางทีเขาอาจจะยึด เขาอาจจะยึดติดแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาก็ได้ใช่
จริงเหรอไอ้จ๋าเลยนะ <laughs> น้องเราโอเคเราเราชอบคู่นี้ถ้าถามว่าเราชอบแล้วก็ชอบที่เขาแบบว่านู่นนี่นั่นกันแล้วก็คุณเชื่อในในเขาเรียกอะไรวะในปาฏิหาริย์ปารานู่นนี่นั่นแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่ อืม อ่า ทีก็โทรมาเลยจ้ะ
จับเอออะไรทุกอย่างแล้วก็แบบ กูขอเป็นคนดูแลมึงได้ไหมเจ้าของร้านอะไรเงี้ยซึ่ง location ที่ถ่ายอ่ะน่าจะเป็นช่างช่วยเท่าที่เราได้เดินเที่ยวหรือได้เดินถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออชัดเลยอะไรเงี้ยดูจากเครื่องบินเก่าๆอันนั้นแล้วก็ถ้าเป็นคู่ตามวันอ่ะเราเกิดวันจันทร์แล้วก็ดูคู่วันจันทร์วันจันทร์น่ะมีนิสัยแบบเชื่อในรักแท้แต่เราไม่ได้เชื่อในรักแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะจะมีห้าสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเออเชื่อว่ารักแท้ยังมีอยู่นั่นแหละพรหมลิขิตยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันจันทร์ที่แบบว่า
อืม อืม ใช่ อืม อืม อืมอืม
ไปเจอกับเหมือนแบบพระเอกหรือไปเจอใดๆก็ตามพี่คนนั้นเหมือนพี่คนนั้นน่าจะเป็นพี่ฮอตที่สุดในโรงเรียนในมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปอ่อยเขาหรือหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องไปเจอกันอะไรเงี้ยเออก็เขินดีฉันชอบฉันฉันชอบตอนที่น้องใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็คือออกมาแล้วพี่ก็แบบว่าน้องทำตัวน่ารักหรือมาอ่อยพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็แบบโอ๊ยกูคือกูเพิ่งมาอ่านนิยายแนวนี้มาเมื่อกี้อ่ะแล้วกูก็แบบมาเจออ้าวอีกแล้วเหรอเนี่ยเออฉากนี้เดจาวูก็เลยแบบเออชอบชอบอะไรอย่างงี้โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ
อ่าอ่า อืมอืม เออ เขินอ่ะ เออ
reaction Y-Destiny ค่ะหรือเป็นที่พรหมลิขิตนะคะซึ่งเริ่มวันไหนคะคุณเจน
อืม อืม เริ่มตอนแรกนะคะวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะจ๊ะเวลา สี่ทุ่ม
นะ
ดูฟรีทุกเครือข่ายที่ เอไอ
เอ ไอเอส Play นะแล้วก็ใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ในตัวอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะว่าชอบคู่ไหนหรือว่าอะไรยังไงในเรื่องนี้บ้างหรือว่าจะใครจะติดตามหรือใครอยากจะเมาส์อะไรก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวพวกเราไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอส Play จ้า ค่ะ
subscribe นะคะไปแล้วบ๊ายบาย